วันนี้เราก็มาดูอีกคันหนึ่งสำหรับเวฟไหมคะเวฟไหมครับ <laughs> น่าจะจอดอยู่นานแล้ว ให้มาสอบประวัติเช็คอาการ ว่ามันเป็นอะไรที่ตรงไหนกันบ้าง เป็นคนถ้าตายอยู่นานวันนี้เขาเรียกว่าชันสูตรนะ <laughs> สวัสดีวัยรุ่นภูทรก็เดี๋ยวเรามารื้อกัน แล้วเช็คว่าต้อง ซ่อมต้อง แก้ไขตรงไหนบ้างสำหรับเวฟร้อยสิบคันนี้ เดี๋ยวรื้อทั้งเครื่องเลยรื้อหมด <laughs> เริ่มรื้อกันเลยนะครับ อย่างแรกก็ถอดพวกพักเท้าคันเกียร์โซ่ ไอสเตอร์ก่อนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นพวก สายไฟ ฝั่งนู้นด้วยอันนี้มันมีสตาร์ทมือก็มันจะมีสายเมนนะครับ เพื่อเตรียมตัวเอาเครื่องลง แต่เพื่อเป็นการที่ว่าไม่หนักนะครับ เราก็จะถอด ชุดหัวก่อนนะ ต่อมาก็ จัดชุดเรือนออกมา โอเค เบอร์สิบนะครับ เริ่มกันเลย เกลียวมัน เนี่ยนวลๆยัง ถอดฝาหน้าออกก่อนปุ๊บนะครับอ่า อ้าวนะครับอย่างแรกเครื่องแคมไม่มีแสดงว่าแบบไหนนะครับ <laughs> เออนี่มาแบบไหนนะครับน็อตล็อกแคมก็ไม่มีอ่าโซ่ ชี้หายแล้ววันนี้ ถอดอันนี้ก่อนเลยนะครับเบอร์ ถอดได้หมดนะครับจะได้เช็คตรงไหนรั่วตรงไหนไม่ดี น่าจะประกอบมาแบบประกอบไม้ครบๆนะ เลทรงแล้ว ข้างในเบอร์อะไรเอ้าก็ไม่ได้ขัน อ่ะ ระบบขันกับมือนะครับมือ โอเค อ่ะออกแล้วโอ้โห ดูสภาพนะครับน่าจะต้องเก็บใหม่หมดสภาพนี้ แย้มฝา ครับ <laughs> อันนี้เป็นวาล์วตัวเดียวนะครับเป็นรุ่นไหนนะครับวาล์วตัวเดียว <laughs> วาล์วขาดวัยรุ่น หายแล้วอ่า ดูเสื้อนี่ อ๋อมีหลักฐานอยู่นะครับ วาล์วชนวาล์วขาด เสื้อก็ทำการฟานเคล้งมาเองควานมือ แบบนี้เปลี่ยนใหม่ดีกว่านะครับวาล์วปัก ชนวาล์วปัก มาดูฝั่งจานไฟกัน อาการน่าเป็นห่วง <laughs> ใครใครเขาก็เตือน มารุ้นกันฝั่งจานไฟมันมีอะไรหรือไม่ แทนแทนแทน มัดยังใหม่อยู่แต่น็อตไม่ใช่ของเดิมแล้วพันเซอร์ไม่สกปรกน็อตไม่ใช่ของเดิม อ่าเช็ค ก็เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมอ่า น็อตเข้ากลับไปให้เสมอกับเกลียวข้อเหวี่ยง ก็เนี้ยที่ผมตัดไว้นะ ส่วนประแจดูดก็ ดูที่ ตะกร้าได้เลยหรือไม่ก็ที่คอมเมนต์นะครับจะแปะลิงก์ไว้ให้ เอาเช่นเคยปลุกก่อนหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อ่าเห็นไหม มันอย่าลืมปลุกมัน <laughs> เดี๋ยวมันนานนะครับหลับอยู่ ทีนี้เราสังเกตนะครับ ถ้าเราถอดแม่เหล็กดูดออกมาแล้วถ้าเราหมุนเนี่ยเกลียวออกมาแบบนี้ได้แสดงว่าเกลียวไม่เสียนะครับอ่าโอเค เดี๋ยวเราไปฝั่งคลัตช์กันต่อ ท่านจะอยู่ยังไงข้างในนะครับ อ่า เป็นฝาคลัตช์สร้างนะครับ ฝาคลัตช์สร้าง คลัตช์ร้อยยี่สิบห้า คลัตช์ก้อนหน้าเชื่อม เทคนิคของแต่ละคนไม่เหมือนนะครับถอดน็อตนี้บางคนบอกตัวทีตบเลยถ้าเป็นแบบนี้อ่าจะตบไม่ได้นะครับตบไม่ได้ ฉะนั้นวิธีนี้ผมว่ามันจบสุด แต่มันก็อยู่ที่สูตรใครก็สูตรใคร <laughs> อ่าเนี่ยแบบนี้ขันอ่าเห็นไหมง่ายๆครับ อ่าโอเค ปะเก็นไม่มี ขัดหน้าเชื่อมนะครับแล้วก็ดูน็อต ตัวนี้มันจะเป็นน็อต เบอร์ เราใช้กับประแจเบอร์ยี่สิบสอง อันนี้ก็น่าจะจับจับใส่ใส่มานะครับ สับสับใส่ใส่มา <laughs> ปืนคลัตช์ปุ๊บดึงออกมาหกสองศูนย์ศูนย์ เดี๋ยวก็เราก่อนที่จะยิงนะครับ เราคลาย นะครับเราคลาย เพราะว่าเราจะรื้อเช็คแผ่นคลัตช์เป็นอะไรหมดเลยเราก็คลายตัวนี้ไว้ก่อนนิดหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการง่ายต่อการถอด อ่า อ่า เห็นไหม อ่าโอเคปกติจะเป็นยี่สิบสองกับสิบแปด อ่า มาปุ๊บว้าว ว้าวอ่าโอเค เช็คของให้ครบก่อนอ่านะครับบูท แหวนครบ <laughs> เป็นสูตรใหม่นะครับอันนี้เป็นสูตรที่ค้นพบใหม่หรือว่ายังไงนะครับเอาลูกปืนตัวในมาใส่แต่มันก็พอดีนะ พอดีแต่ว่าไอ้ระยะไม่รู้ว่ามันจะเท่าของเดิมไหมครับทีนี้ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเอาเครื่องลงเลย ครับเดี๋ยวเอาเครื่องลงแล้วมาผ่ากันต่อ ก่อนเอาเครื่องลงนะครับก็มีหูยึดเครื่องหนึ่งสองสามเห็นไหมน็อตมันจะแปลกๆนะครับคันนี้ น็อตตัวนี้เป็นเบอร์สิบห้าแล้วก็ <laughs> นะครับเอาน็อตออกยังครับ อ่า แดนแทนนะครับ <laughs> นะครับเป็นเป็นน็อตน็อตแต่งตัวใหม่นะครับอันนี้ไม่รู้ได้มาจากเสาไหน <laughs> ส่วนมากแล้วผมรื้อผมก็จะรื้อปั๊มน้ำมันเครื่องออกมาด้วยนะครับ อันนี้เป็น ปั๊มน้ำมันเครื่องแต่งไหมไม่ทราบ นี่ก็น่าจะเป็นปั๊มน้ำมันเครื่องแต่งไฮสปีดนะครับ ต่อมาก็ถอดดาวนะครับ ดาวยังไม่มืดมิดอาทิตย์ยังคงส่องแสง <laughs> อย่าลืมนะครับถอดแล้วตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าสำคัญอะไรนะครับคือเดี๋ยวมันจะหายดูดไปกับแม่เหล็กก็จะดี เราเอาคันเกียร์ อ่าคันเกียร์ออกมา อันนี้ก็เชื่อมไว้แต่เชื่อมไม่อยู่นะครับแบบนี้ก็เรียกว่าเชื่อมไม่อยู่ <laughs> อันใหม่หมด ทั้งลูก ต่อมาก็ จะ ผ่าฝั่งนู้นแล้ว คือน็อตแข็งเราจะดูดไปกับแม่เหล็กเพื่อเป็นการไม่งงกับ น็อตอะไรนะน็อต อ่าฝาคลัตช์ มาทำการเคาะเบาๆ <laughs> แต่ว่าดูข้อยังใหม่นะ อ่ะแพรม อ่ะหล่นแล้วหล่นแล้วหนึ่งชิ้นมันคืออะไร เช็คเกียร์อีกทีหนึ่ง แหวน แหวนก็ไม่ครบนะ อ่าเนี่ยสาเหตุนะครับเข้าเกียร์แล้วดัง ก้ามปูสึกแล้วนะครับก้ามปูสึกแล้ว ตัวนี้ไปหมดเลยปกติมันจะนูนอยู่แบบนี้ เป็นอันว่า ก้ามปูต้องเปลี่ยนนะครับเกียร์ก็เดี๋ยวเช็คดูว่าตัวไหนที่เป็นตามมดเป็นรอยสึกก็เปลี่ยน สำหรับคลิปนี้ก็ ดูวิธีการรื้อของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน ก็อย่าลืมมาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงและก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็ เก่งได้ครับ